เราก็ปรับกาย ปรับใจ ปรับอย่างสบายมัน ทั้งเนื้อทั้งตัว ทั้งจิตทั้งใจเรา มีแต่ความสบายมาเลย เนื้อตัวสบาย ทั้งแขนทั้งขา ทั้งตัว บ่าไหล่ ใบหน้า ทุกๆส่วนเลย มีแต่ความผ่อนคลายหมดเลย มีแต่ความสบาย สบายเนื้อ สบายตัว สบาย ไม่เกร็งส่วนใดส่วนหนึ่ง ไม่ระวังตัวเกินไป ไม่เกร็งตัว คลายหมดเลย สบาย หมดเลย เราจะได้ก้าวไปสู่ความสุขใจได้อย่างง่ายดาย เพราะมนุษย์เกิดมาก็แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งสิ้น อยากนั่งเป็นสุข อยากเดินเป็นสุข อยากทานข้าวเป็นสุข อยากเที่ยวเป็นสุข อยากอยู่อย่างเป็นสุข แม้ละโลกก็ตามก็อยากละโลก อย่างมีความสุข ละโลกไปแล้วก็อยากไปสู่ สิ่งที่เป็น ความสุขสุคติอย่างนั้นเนี่ย ต้องการความสุขเลย มนุษย์ทั้งหลายต้องการความสุข แต่บ้างก็เข้าใจผิดคิดว่า บางอย่างคือความสุข เช่นดื่มเหล้าบ้างเสพยาเสพติดบ้าง เล่นการพนันบ้าง ก็คิดว่านั่นเป็นความสุข แต่นั้นไม่ใช่เลย ก่อเกิดทุกข์อย่างมหาศาล เป็นบาปไปต่างหาก กับตลปัตรไปสู่อบาย ทุกข์ต่อไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วนเลย แต่ความสุขนั้น พระองค์ท่าน ทรงแบ่งไว้เป็นหลายนัยยะทีเดียว แต่โดย นัยยะหนึ่งก็คือแบ่งเป็น3ระดับ สุขระดับต้น สุขระดับกลาง แล้วก็สู่ สุขสูงสุด และพระองค์ยังทรงวางแนวทางแล้วต้อง ละสุขน้อย สู่สุขปานกลาง ละสุขปานกลาง สู่สุขอย่างยิ่ง อะไรคือสุขน้อย กามสุขนั่นเอง สุขที่เราอยู่ในโลก ทั้งรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ทรัพย์สินเงินทองคนสัตว์สิ่งของ ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นสุขน้อย พอถึงจุดหนึ่ง คนที่มีทุกอย่างจะเข้าใจตรงนี้เลยเมื่อก่อนไม่มี ก็คิดว่าตัวเองขาดสิ่งนั้น เช่นยังไม่มีรถก็คิดว่าเราขาดรถ ไม่มีบ้านเราขาดบ้านไม่มีเงินเราขาดเงินเนี่ย แต่พอเราได้ทุกอย่างนั้นมาแล้ว ครอบครองอย่างบริบูรณ์ ก็เราจะรู้ว่ามันยังไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่เราต้องการเนี่ย ก็เพราะว่านั่นเป็นสุขน้อย สุขเล็กน้อย นั้นสุขในโลกทั้งหมดทั้งมวลเลยเป็นสุขน้อยหมดเลย ต้องละสุขน้อย สู่สุขปานกลาง สุขปานกลางเนี่ย จะเป็นสุขจากสวรรค์ก็ได้สวรรค์พรหมรูปพรหม หรือถ้าจะนับสวรรค์อยู่ในกามสุข ก็แยกไปนะ ในทิพย์นั่นแหละในพรหมรูปพรหมนั่นแหละ เป็นสุขปานกลาง สุขไหมสุขกว่าโลกมนุษย์เยอะ สุขกว่าชาวสวรรค์เยอะเนี่ยพรหมรูปพรหมนะ สุขมากเป็นชั้นๆไป ชาวสวรรค์ก็สุขกว่าโลกมนุษย์ อรูปภพก็สุขกว่าสวรรค์ อรูปภพก็สุขกว่ารูปภพ สุขเป็นชั้นๆไปเรื่อยเลย แต่สุขตัวนั้นพระองค์ก็ยังถือว่าเป็นสุขปานกลาง ในสุดก็ต้องละเพื่อจะไปสู่สุขอย่างยิ่ง สุขอย่างยิ่งมีที่เดียวคือพระนิพพาน นั่นคือสุขอย่างยิ่งเป็นบรมสุข พอหลุดพ้นจากกิเลส จากอาสวะ จากสิ่งเศร้าหมอง สิ่งที่ทำให้ใจเรามัวหมองมืดดำมีแต่ความทุกข์นั่นแหละ หมดสิ้นไปแล้ว จึงเป็นสุขล้วนๆสุขแบบไม่มีทุกข์เจือปนเลย นิดเดียวก็ไม่มี สุขอย่างยิ่งเป็นบรมสุขคือพระนิพพาน ดังนั้นผู้ฉลาด จึงรู้ว่าเป้าหมายสูงสุดคือจะต้องไปสู่มรรคผลนิพพานให้ได้ ต้องละสุขน้อยสู่สุขปานกลาง ละสุขปานกลางเพื่อสุขอย่างยิ่งเนี่ย ยอมสละความสุขทางโลกบางอย่างมาประการเนี่ย เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือสุขอย่างยิ่ง เหมือนที่พระองค์ท่านทรงทำทรงกระทำเนี่ย ละจากพระราชวัง ละจากพระราชยศ ตำแหน่งทรัพย์สินเงินทอง อะไรมากมายเยอะแยะเลย เพราะรู้ว่านั่นเป็นสุขน้อย พระองค์ต้องการสุขอย่างยิ่ง สละทุกอย่าง แต่ในสุดท่านก็สมหวังทีเดียว เข้าถึงธรรมกายอรหัต ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประกาศเลยว่าตรงนี้แหละคือสุขอย่างยิ่ง และวิธีลัดที่จะทำให้เราได้สุขอย่างยิ่งเนี่ย มันไม่ยาก ไม่ยากเกินไปนะ คืออยู่ในกลางตัวเรานี่เอง สุขทั้งหมดอยู่ในกลางตัว น่าทึ่งไหมล่ะ น่าอัศจรรย์ไหมล่ะ สิ่งนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว อยู่ในกลางตัวเราตรงนี้เอง จากสุขธรรมดาเป็นสุขอย่างยิ่งได้ เมื่อใจหยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายเรา ทำใจหยุดทำใจนิ่ง เบาๆทำใจหยุด ทำใจนิ่ง เบาๆหยุดเบาๆนิ่งเบาๆทำใจนิ่งๆเหมือนเราไม่ได้ทำอะไร ใจจะสบาย ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจจะคลี่ขยาย ออกไป ขยาย ใจจะกว้างขวาง รู้สึกว่าใจจะเป็นอิสระ อิสระที่เราต้องการ อยู่ในใจเรา ใจขยาย เบิกบาน แช่มชื่น จะเจอละอองแห่งความสุขแล้ว รู้สึกสุขลึกๆภายใน ยิ่งหยุดต่อไป นิ่งต่อไป ทำใจหยุดทำใจนิ่ง อะไรจะเกิดก็ช่างใจจะนิ่ง อย่างเดียว ทำใจหยุดทำใจนิ่ง สบาย ใจใสใส ใจเขาจะใสสบาย รู้สึกพ้นกาลเวลา พ้นจากเครื่องร้อยลัดต่างๆพ้นเครื่องกังวล ไม่ได้ความสุขสบายเหมือนอยู่อีกมิติหนึ่งอย่างนั้นเลย สบายอกสบายใจเคลิ้มอกเคลิ้มใจ ปีติอยู่ในใจของเราเลย นิ่งสบาย วันใจแช่อิ่ม อยู่ในความสุข เหมือนตัวเราร้อนร้อนด้วยแดดด้วยอากาศ แล้วไปแช่ในน้ำเย็นสบาย มันสบายอกสบายใจอยากจะนั่งแช่น้ำนอนแช่น้ำ ไม่อยากลุกไปไหนเลย ใจตรงนี้เหมือนแช่อยู่ในความสุขเลย แช่อิ่ม อยู่ในความสุข สบาย ทำใจหยุดทำใจนิ่ง สบาย จะเจอสุขเป็นชั้นๆไปเรื่อยเลย เราไม่ได้ติดในสุขแต่รับรู้ในสุขนั้น แล้วก็จะเจอสุขมากขึ้นเป็นชั้นๆละสุขน้อยสู่สุขปานกลาง ละสุขปานกลางสู่สุขอย่างยิ่งเลย คือจากหยาบไปสู่ละเอียด จากละเอียดเข้าไปสู่ละเอียดกว่า จากละเอียดกว่าก็ไปสู่ละเอียดที่มากกว่า มากขึ้นไปเรื่อยๆเลย หลุดไปเป็นชั้นๆไม่ได้ติดนะไม่ได้สอนให้ติดเลยสอนให้หลุด หลุดเป็นชั้นๆหลุดจากกายมนุษย์หยาบ เข้าไปสู่ เยอะแยะมากมายภายในนะ ดวงธรรมก็ดี กายในกายก็ดีเนี่ย เช่นกายมนุษย์ละเอียด ให้หลุดจากกายมนุษย์ละเอียดสู่กายทิพย์ หลุดจากกายทิพย์สู่กายพรหม หลุดจากกายพรหมสู่กายอรูปพรหม จากกายรูปผมก็ให้หลุดเข้าไป สู่ กายธรรม ธรรมกายนั่นเองเนี่ย ธรรมกายโคตภู ใจหยุดหลุดเข้าไปสู่ภายในอีกแล้ว พอถึงกายธรรมพระโสดา หลุดเข้าไปในกลางอีก พอถึงกายธรรมพระสกิทาคา หลุดในกลางนั่นเองนะ เข้าสู่กายธรรมพระอนาคา หลุดเข้าไปอีกก็เข้าสู่กายธรรมอรหันต์ เป็นพระอรหันต์เลยหมดกิเลสเลย หลุดเป็นชั้นๆไปเรื่อยๆเลย ละสุขน้อยสู่สุขที่มากขึ้นไปเรื่อยเป็นชั้นชั้นชั้น เรื่อยไปเลยสู่สุขสูงสุดบรมสุข เข้าถึงกายธรรมอรหันต์เข้าสู่ฝั่งพระนิพพานเลย อยู่ในกลางตัวเราทั้งสิ้น หยุดนิ่งในกลางนั้นเลยไปเลย หยุดนิ่ง หยุดได้มันก็หลุดได้ หลุดเป็นชั้นๆไปเรื่อยบริสุทธิ์เป็นชั้นๆจากใจหยุด ใจนิ่ง สบาย ใจเย็นเย็น ทำใจหยุดเบาๆเรื่อยไป ทำใจหยุดนิ่งเบาๆเดี๋ยวองค์พระเดี๋ยวธรรมะภายใน ก็สื่อเราได้ เห็นกันได้ ถึงกันได้ เช่นเห็นแสงสว่างภายใน เห็นดวงภายใน เห็นองค์พระภายใน องค์พระใส บริสุทธิ์ นิ่งได้ ก็เห็นได้ หยุดได้ ก็ถึงได้ เห็นองค์พระ ผุดในกลาง กลางความว่างของเรา จากที่เป็นที่โล่งๆว่างๆมีแต่ความโปร่งใจ สุขใจ สบายใจ จิตใจเบิกบานขยาย พอถูกส่วนองค์พระก็ผุดขึ้นมาในกลางนั้นแหละ เป็นองค์พระเกศดอกบัวตูม นั่งขัดสมาธิ พระวรากายตั้งตรง องค์พระผุดขึ้นมา ขยาย ใหญ่ เท่าตัวเรา องค์พระผุดขึ้นมาใหญ่ เท่าตัวเรา ความรู้สึกตัวเราเหมือนเป็นองค์พระ องค์พระ ก็เหมือนเป็นตัวเรา ซ้อน ให้ตัวเรา เป็นองค์พระ องค์ พระเป็นตัวเรา ตัว เราเป็นองค์พระ องค์ พระเป็นตัวเรา ซ้อนเลย องค์พระใสๆซ้อนตัวเรา ความรู้สึกนึกคิดของเราเป็นองค์พระหมดเลย ทั้งกายใจจิตวิญญาณเราเป็นองค์พระ เนื้อตัวเราเป็นองค์พระ กายใจเราเป็นองค์พระ มันซ้อน เป็นหนึ่งเดียว ใจเราก็นิ่งในกลางองค์พระ กลางตัวเรานั่นเอง นิ่งสบาย ทำความเพลินใจ ทำความรู้สึกอย่างนี้นะ เหมือนตัวเราทั้งตัวเป็น องค์พระ เป็นองค์พระ เป็น องค์พระ นิ่ง สบาย ตัวเราทั้งตัวเป็นองค์พระเลย นิ่งสงบ นำใจนิ่งเรื่อยไป องค์พระนั้นจะค่อยๆชัดขึ้นไปเอง จะมีความรู้สึกว่าเราเป็นองค์พระหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็รู้สึกชีวิตนั้นจะหนาแน่นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนมั่นใจว่าเราเป็นองค์พระ เห็นเลยว่าเราเป็นองค์พระ ซ้อน สนิท นิ่ง ในกลาง ท่านค่อยๆประคองใจหยุด นิ่งสบาย ทำความรู้สึกว่าตัวเราเป็นองค์พระ องค์พระเป็นตัวเรา ซ้อน สนิท แนบแน่น ใจนิ่งภายในเลยนะ ต่างคน ต่างทำใจหยุดทำใจนิ่ง ให้เราถึงพระในตัวทุกคนเลยนะ